สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกเช่นเคยนาตาลีค่ะ วันนี้แดดร่มลมตกที่อเมริกาประมาณสี่โมงค่ะบ่ายสี่โมงนะ อากาศดีมากนะคะ ตอนกลางแต่กลางวันร้อนมาก เอาล่ะเพื่อนๆ วันนี้นาตาลีจะมาโชว์เพื่อนๆว่าปลูก succulent ง่ายๆ แล้วก็ปลูกยังไง มือใหม่หัดปลูกได้นะคะ เป็นไม้ที่ปลูกง่าย อยู่ทนทานนานนับปี แล้วก็ดอกสวยงามอยู่ตลอด ขั้นแรกนะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวโชว์อวดก่อนว่าวันก่อนที่มีอยู่คลิปหนึ่งนาตาลีทำคลิปสำหรับไปหาซื้อกระถางต้นไม้ที่ตลาด ขายของเก่าค่ะนี่ได้มาทั้งเซตเลยเห็นเพื่อนๆนี่มันเป็น ถ้าตอนก่อนที่คนเขาใช้กันเนี่ยนะคะก็คือใช้ใส่น้ำตาลอันนี้ไรใส่ข้าวนะ oatmeal ก็ใส่เป็นพวกเอ่อเอ่อ oatmeal นะคะ แล้วก็ sugar เห็นไหมงดงาม สามกระถางนี่เพื่อนๆรู้เท่าไหร่สามกระถางสองเหรียญเองค่ะอุ้ย สวยงามไม่ต้องไปซื้อเซรามิกที่ไหนซื้อกระถางเก่านี่แหละมาปลูกเอาละเพื่อนๆนะขั้นแรกเรามีกระถางเรามีดินนะแล้วก็มีหินประดับด้านด้านบนนะมีหินประดับหรือว่าทับไว้เวลาหลังจากเราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ต้นไม้ค่ะเพื่อนๆนี่ไปตัดมามีสามกระถางนาตาลีจะปลูกสามอย่างนะอันนี้หนึ่งอย่างอันนี้มันค่อนข้างจะเป็นดอกไม้สูงนะมันก็จะชูช่อไปสองอย่างแล้วแต่อันนี้จะติดติดนิดนึงนะคะเป็น ประเภท อะไรนะอะโลเวล่าว่านหางจระเข้นะเอาละมาเรามาปลูกกันแบบด่วนละห้านาทีเสร็จเลยนะ เอาละขั้นแรกนี่ขั้นแรกข้างข้างล่างนี่เพื่อนๆนาตาลีใส่ไอหินไว้นี่ใส่หินนี่มันเป็นหินที่เขาใช้เอ่อย่างบาร์บีคิวกันนะนะมันไม่รู้เป็นหินอะไรแต่มันดีเวลามันถูกน้ำแล้วมันมันโป่งๆอ่ะมันมันดีอ่ะนะนาตาลีก็เลยไว้ใส่ข้างก้นกระถางนี้เป็นกระถางตันนะเพื่อนๆไม่มีน้ำไหลนะน้ำไหลออกไม่ได้โอเคเราก็เอ่อไม่ต้องรดน้ำเยอะนะขั้นแรกเอาดินใส่ลงไปเลยใส่เลยใส่เลย นี่ ใส่ไปก่อนหนึ่งอัน นะขั้นแรกเดี๋ยวนาตาลีปลูกต้นนี้ก่อนนะนี่ต้นนี้ตัดรากให้อันนี้มีรากนิดหน่อยไม่เป็นไรนะนี่ปลูกเลยค่ะปลูกเลยปลูกเลยนี่ แยกออกมาจากแก้วเก่าแก้วเก่ามัน มันแน่นมันเต็มมันปลูกอยู่ในแก้วกาแฟค่ะเพื่อนๆนาตาลีก็เลยได้โอกาสย้ายมันแล้วเวลามันใหญ่มันมันเป็นกอชูช่อขึ้นมาแล้วมันสวยนานอันเนี้ย ปลูกลงพื้นก็ดีนะแต่ปลูกอันนี้เป็นเป็นแบบเป็นไม้ประดับอะไรก็ดีค่ะเพื่อนนาตาลีก็เลยเอามาปลูกนี่เลยนี่ ปลูกดินแห้งนะเพื่อนๆ ปลูกsucculent ปลูกไม้อวบน้ำกุหลาบหินเหมือนกัน กดนิดหน่อยให้ให้มันจับตัวอยู่ที่รากมันนะ เอาละ อันนี้เสร็จหนึ่ง อันที่สองมาเลยมาเลย ปลูกเลยปลูกเลย ง่ายง่ายกล้วยกล้วยหมูหมูมือใหม่หัดปลูกได้ คนไม่เคยปลูกsucculent ไม่เคยปลูก cactus ปลูกเหมือนกันอย่างนี้นะเพื่อนๆนี่ไม่ยากอะไร ใส่ดินลงไปแพ็ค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 นิดหน่อยโอ้อันนี้ อันนี้มันสวยนะเพื่อนๆเห็นไหมดอกมันจะมีสีชมพูแดงๆข้างบนนี้มีรากนะเพื่อนๆอ่ะ เยอะไปนิดหนึ่งเอาออกหน่อย นี่เพื่อนๆก็ปลูกลงไป ต้นเดียวมันแลน้อยไป Natalieก็เลยจับมาสองต้น เพราะว่ากระถางเนี่ยมันเป็นกระถางที่แบบค่อนข้างจะสูงนะเพื่อนๆเราก็ บางครั้งเราก็ต้องหาไม้ที่ว่ามันมันชูช่อขึ้นมานะมันสูงขึ้นมาได้นะ อันนี้ดีมากเลยมันจะสวยเวลา เวลาเอ่อมันมันใบมันจะเปลี่ยนสีออกเป็นสีถ้ามันถูกแดดมากนิดนึงไปๆมันจะออกเห็นไหมออกเป็นสีแดงแล้วด้านล่างอ่ะมันจะเป็นสีแดงช่วงใบมันจะเป็นสีแดง ปลูกง่ายๆหมูหมูกล้วยกล้วยเพื่อนนี่ เสร็จแล้วใส่ดินลงไปแพ็คแพ็คลงไปกดกดลงไปนะเพื่อนๆอย่าให้รากมันหลวมนะคะแต่ก็ไม่ต้องให้แน่นมากนะเอาพอประมาณแฮะ แล้วเดี๋ยวเราใส่หินทับข้างบนก็ได้แล้ว มือใหม่หัดปลูกก็เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมแล้วก็ปลูกเสร็จแล้วอันที่สองมาอันที่สาม หมูหมูกล้วยกล้วยนะเพื่อนๆนี่อันที่สามนะใส่ลงไป ดินใส่ลงไปเลย โอ้ลมมาลมแรงดีจัง ถ้าเพื่อนๆได้ยินเสียงไมค์นาตาลีนั่นแหละลมนะบางทีไมค์ดังปุ๊บๆเอาละอันนี้มันจะเป็นช่อนะเพื่อนๆอันนี้เป็นไม้ตัดนะนาตาลีเพิ่งตัดมาจากต้นนะก็เวลาเราปลูกไปอย่าเพิ่งรดน้ำประมาณสักเจ็ดวันนะเพื่อนๆทิ้งไว้ก่อนเห็นไหมเนี่ยมันมาเป็นช่ออย่างนี้สวยงามงาม แล้วเดี๋ยวมันก็จะเป็นช่องามขึ้นมาหันทิศทางให้ดีนะเพื่อนๆเอาไปเติมอีกอันนึงนี่ เสร็จละแค่นี้ก็เสร็จแล้วเพื่อนๆอะไรมันจะง่ายๆหมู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 อย่างนี้นี่ถ้าดินแห้งอ่ะมันจะล้มไปล้มมานิดนึงนะเพื่อนๆกดลงไปเอาดินใส่ลงไปให้แน่นนิดนึงกดลงไป ใครๆก็ปลูกได้ หมูหมูกล้วยๆแล้วก็มือใหม่หัดปลูกแล้วก็ควรจะปลูกไม้อะไรที่ว่ามันอยู่นานทนทานแล้วก็ไม่ตายง่ายเพื่อนๆ succulent ไม้อวบน้ำเนี่ยมันเป็นไม้ที่ไม่ตายอยู่ได้ง่ายๆเสร็จแล้วเพื่อนๆ กระถางสุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆนี่วิธีการใส่หินนะ หินเนี่ยเราใช้หินประดับหรือว่าเป็นหินแม่น้ำนี่แหละเพื่อนๆ Natalie ซื้อมาที่นี่มันเป็นถุงๆนะเราก็แพ็คกดลงไปที่รากค่ะเพื่อนๆเพราะว่าหนึ่งเวลาเรารดน้ำรากมันจะไม่โยกสองมันจะคอยค้ำต้นไม้ไว้ไม่ให้มันล้มโยกเยกไปไหนนะเพื่อนๆนี่แหละทำง่ายๆกล้วยๆทำง่ายๆกล้วยๆหมูหมูเพื่อนๆคนไหนที่เป็นนักปลูกใหม่เนี่ยเห็นไหมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาหินดามดามลงไปเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวพอมันมันฟื้นตัวแล้วมันแตกขึ้นมาหรือว่ามันอะไรขึ้นมาเพื่อนๆก็เอาหินออกเห็นไหมอย่างต้นนี้นี่เพื่อนๆ Natalie ก็ใช้หินดามไว้ไม่ให้มันมันมันเอ่อเอ่องุ้มลงมาเห็นไหมแล้วใช้หินปิดไว้ด้วยนะนี่แหละเสร็จแล้วเพื่อนๆหมูหมูกล้วยๆนี่ชูการ์ สามกระถางเสร็จแล้วเพื่อนๆง่ายๆเนี่ย เอาละแค่นี้แหละเพื่อนๆง่ายๆกล้วยๆนะโอเคถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด ติดตามกระดิ่งกิ้งๆนะคะแล้วพบกันคลิปหน้าใหม่ค่ะ ไปก่อนนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ